ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะ แพนจะดูดวง random ให้นะคะ เหมือนกับตอนนี้ตัวคุณกำลังรู้สึกว่าจะทำยังไงดีกับชีวิตใช่ไหม อาจจะเป็นบางท่านบางคนใช่ไหม ที่กำลังคิดแบบนี้ แล้วก็อยากให้ไพ่ guideline อาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ จะเอายังไงดี จะไปต่อ หรือพอแค่นี้ หรือไม่ต้องทำอะไร อยู่ไปแบบนี้ มันจะดีเหรอ บางครั้งก็ตื้อนะคิดไม่ออก บอกไม่ถูก ลองมาฟังดูนะคะ ทุกเพศทุกวัยดูได้หมดนะคะ คุณกำลังที่จะได้รับอิสระบางอย่าง หรือตอนนี้ตัวเองมีความรู้สึกว่าอยากปลดปล่อยพลังงานบางอย่าง ให้มันโล่ง ให้มันสบาย เคยคิดแบบนี้มา 10 กว่ารอบแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำ หรือทำแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะว่ายังคิดมาก คิดเยอะ กับเรื่องบางเรื่อง กับคนบางคน คนบางคนที่จะกลายเป็นคนสาบสูญไปแล้วเนี่ย เพราะคุณยังรู้สึกเจ็บใจ แล้วก็ยังฝังจำอยู่กับในเรื่องเดิมๆ ในเรื่องที่อาจจะเป็นคำพูดของเขา การกระทำ หรือกำลังรู้สึกไม่ดีกับตัวเองว่าทำไมจะต้องมาอยู่ในจุดนี้ ในเมื่อทุกอย่างเลือกได้ แต่ทำไมใจมันถึงได้ดื้อ ใจมันถึงอยากที่จะเจ็บหรือยังไง บางครั้งก็โมโหไง มูฟได้แต่ตัวขา แต่ความรู้สึกยังมูฟไม่ได้อย่างเงี้ย รู้ทั้งรู้ว่าเจ็บ แต่ก็ยังทนอยู่ เพื่ออะไร เพื่ออยากที่จะได้ความรัก หรือคิดว่าก็มันรักอะ มันทำไม่ได้อะ แล้วจะให้ทำยังไง แต่ตอนเนี้ย <coughs> ตัวคุณมองว่า มันอยู่แล้วมันไม่ได้ในสิ่งที่มันต้องการ แล้วก็เป็นอะไรที่มันไม่ตรงตามจุดประสงค์ที่วางเอาไว้อะ อนาคตของคุณจะติดกักอยู่แบบนี้เหรอ จะไม่ไปเคลื่อนที่ไปไหนเหรอ เริ่มคิดเสียดายเวลาแล้วไง แต่ก็กินเวลาไปเยอะเหมือนกันน่ะ เพราะคิดวกวนไง คิดแล้วไม่เคลื่อนที่ ตัวอยู่ที่หนึ่ง ใจก็ไปอยู่ไกลอีกที่หนึ่ง เพราะยังยึดติดแล้วก็ยังไม่หลุด แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับไพ่อยากจะสื่อให้คุณได้ หลุด จากตรงเนี้ยด้วยตัวของคุณเองให้ได้ ต้องชำระล้างจิตใจของตัวเองให้ได้ เพื่อคุณจะไปในสู่จุดที่มันดีกว่า จุดที่คุณเคยต้องการไง จุดที่คุณอยากที่จะได้ความมั่นคง แล้วก็ในเรื่องของครอบครัว คนที่ใช่ คนที่จะอยู่กับคุณไปนานๆ ยาวๆ อย่างเงี้ย เป็นความรักที่มั่นคง ซึ่งบางครั้งคุณต้องยอมเลือกที่จะ เริ่มต้นใหม่ หรือปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองก่อน เหมือนกับเครื่องยนต์น่ะ ที่มันใช้งานมานานน่ะ ไปยกเครื่องซะ เพราะว่า มันเกินแก่การที่จะซ่อมแล้ว เข้าใจยัง มันสะสมมานานน่ะ คุณต้องยกเครื่องใหม่ เพื่อดูว่าฟันเฟืองตัวไหน อะไรยังไง มันบกพร่อง มันจะต้องแก้ไข หรือไม่ก็ ซื้อใหม่ไปเลย เคลียร์พลังงานแบบใหม่ไปเลยอ่ะ มันแก้ไม่ไหวแล้ว ขืนอยู่ต่อมีแต่ สังขารที่จะร่วงโรยไป กับความรู้สึกที่มัน หดห่อ มันไม่มีใจฟู มันรู้สึก เครียด กับสิ่งที่มัน ไม่สมควรที่จะต้องเครียด แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณ เคย manage เอาไว้อะ คุณจะต้องแลกกับตรงนี้ก่อน เคลียร์พลังงานปรับจิตปรับใจให้ได้ รู้จัก ที่จะหวงตัวเอง รักตัวเองให้มากกว่านี้ อย่าให้ ใครมาทำร้ายจิตใจเรา โดยเฉพาะตัวเราเองนั่นแหละ อย่าไปหยุดในจุดที่ ตอกย้ำความรู้สึกที่มันแย่ๆ โดยที่ไม่ดึงใจขึ้นมา คิดแล้วก็ให้มันไหลไปไหลไปเรื่อยๆ มันก็เจ็บไปเรื่อยๆแบบนั้นน่ะ เอาใหม่ คิดใหม่ ยังไม่สาย ทุกคนมีโอกาสที่จะ ผิดพลาดกันได้ ซึ่งบางครั้งการผิดพลาดเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากเรา แต่มันอาจจะเกิดจาก จังหวะชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วถ้าคุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง อาจจะต้องกินเวลาสักนิดนึง ไม่รู้ว่าแผลแต่ละคนลึกสักแค่ไหน คุณจะได้กลับมา ดูแลใจตัวเองก่อนในลำดับแรก ใจอันเนี้ยจะต้องได้รับการทนุถนอมการใส่ปุ๋ยการดูแล เอามาขัดเกลา ให้เงาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวคุณจะได้เจอสิ่งที่ใช่มากกว่า อย่างน้อยๆเนี่ยการเงินเนี่ย จะเด่นแล้ว มาเต็งหนึ่งแล้วเนี่ย 1เหรียญใหญ่ๆนะ การเงิน คนที่จะเข้ามา อาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ คุณพ่อก็ได้ ที่จะมา ให้กำลังใจให้การช่วยเหลือคุณ หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้ แต่ถ้าตีในเรื่องของความรัก ก็อาจจะได้เจอ คนที่ดีอ่ะ คนที่เป็นผู้ใหญ่อ่ะ มีความคิดที่ดี เข้ามาสานต่อในชีวิตอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือ คนที่มีวัยแตกต่างจากคุณอาจจะมากน้อยไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่ เป็นคนที่มีอนาคต แล้วคุณจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นรักทางเลือก หรือเป็นเพียง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนในความลับหรืออะไรหรอก เพราะคุณจะได้รับการเติมเต็มในรูปแบบที่คุณแบบ อาจจะลืมไปแล้วว่าฉันเคยต้องการอะไร เพราะเคยขอไปนับครั้งไม่ถ้วน แล้วก็ไม่เคยได้เลยสักครั้ง คราวนี้คุณจะได้ในรูปแบบที่แบบโคตรงงเลย มาได้ไง ความเป็นครอบครัว เป็นความรักที่ดี เป็นความลับ เอ้ย ความรักที่เป็น10ถ้วย ซึ่งคุณแค่ตอนเนี้ยนึกอยู่ในใจ ความสัมพันธ์ยังจะไม่ชัดเจนเลย 10ถ้วยมาจากไหนก่อน ใช่ไหม มีโอกาสไง ในวันที่ตัวคุณน่ะเปลี่ยนตัวเอง เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง กลับมา เป็นคนที่มองอนาคตไปไกลๆ จะไม่มีแล้วคนที่อ่อนด้อยแบบในอดีตอะ ที่เจออะไรหน่อยก็เข้าถึงใจ อะไรนิดหน่อยก็เอาเข้ามาคิด กระทบกระเทือนต่อไตทุกอย่างจะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว คุณจะต้องทำตรงนี้ให้ได้ แล้วทำแบบไหนอะ ต้องเปลี่ยนให้เป็นแบบ infinity ให้ได้ตลอด ไม่ใช่แค่เพียงระยะหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวก็กลับไปอยู่จุดเดิม ถ้าคุณเปลี่ยนได้ตลอด คุณจะได้ The Sun The Sun ก็คือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเป็นไพ่ใหญ่ที่สุดในสำรับอะ ใน Major Arcana นะ <coughs> ตอนนี้คุณกำลังมองว่า ชีวิตน่ะจะไปต่อแบบไหนดีอะ รู้สึก มันเหนื่อยแล้วท้ออะ มีอุปสรรคเยอะไปหมดเลย โคตรเหนื่อยเลย ยังไม่เห็นทิศ ยังไม่เห็นทาง <coughs> เดี๋ยวจะมีคนคนหนึ่งนะคะ เข้ามาเติมเต็มคุณ ให้เป็น10ไม้ที่มีความมั่นคง นี่ไงตอนนี้9แล้ว เหลืออีก1เป็น10มาเติมเชื้อไฟให้กับคุณน่ะ เขาจะมีความแตกต่างจากคุณน่ะ มันจะกลายเป็นความรักที่มันจะไม่ยุ่งยากสลับซับซ้อนละ จะไม่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต เหมือนกับที่ผ่านมา คุณอาจจะร้องกรี๊ดเลยก็ได้ว่า มาแล้วเหรอ สิ่งที่ฉันร้องขอ แต่ไม่รู้ว่าคุณยังจะมีใจอยู่หรือเปล่านะ แต่เขาจะมาในวันที่ตัวคุณอาจจะมองว่าคุณไม่ได้สนใจกับความรักแล้วอะ เพราะคุณกลัวเกินกว่าที่จะเปิดใจ ก็ลองดูนะ ถ้าใครไม่กลัวก็ลองเปิดใจดู แต่ถ้ากลัวก็ปิดประตูไป แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับความสำเร็จก็ได้ อย่างนี้ก็ไม่ผิด แต่ถ้าคุณลองเปิดใจในอนาคตก็บอกว่า มันก็มีอะคนที่ดีๆบนโลกใบเนี้ย ที่ยังหลงเหลืออยู่อะ <laughs> เนี่ย จะเป็นในลักษณะแบบเนี้ย มาพร้อมกับความรักที่จะมอบให้อะ อาจจะถึงเวลาที่ใช่แล้วก็ได้ ใครจะรู้เนาะ จะมาเป็นแบบกระทันหันโดยที่คุณ ตอนนั้นน่ะ คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องงานจนไม่ได้สนใจเรื่องความรักก็อย่างที่บอกไง จะเข้ามาสะกิดคุณข้างหลัง มาแล้วนะ มาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็เพลิดเพลิน คุณบอก มาแล้วไงล่ะ มาแล้วก็ไปต่อสิ นี่ขนาดปิดใจนะ มาแล้วก็ไปต่อสิ แต่คุณก็ยังงงๆอยู่อะ มันไม่น่าจะใช่หรอก มันจะไม่มีหรอกความรักที่จะสมหวังสำหรับฉันน่ะ คุณอคติไปแล้ว เพราะคุณเคยเจอกับสิ่งที่มันไม่ใช่มาก่อนไง มันก็เลยทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่คุณจะรู้สึกแบบนั้นน่ะ เพราะว่ามันโดนอะไรซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆใช่ไหม มันก็จะฝังจำแต่เรื่องพวกนั้นน่ะ ขอให้คุณน่ะลองเปิดใจอีกครั้งนึง ลองดู ลองดู ไม่เสียต้นทุนหัวใจหรอก เพราะสิ่งที่จะได้นั่นน่ะ มันจะเป็นในสิ่งที่คุณน่ะเคยร้องขอเอาไว้ เขาจะให้แล้วไง อย่างอนไปเลย เขาจะให้แล้วก็รับไป คนที่จะเข้ามาเนี่ยนะ เขาอาจจะเข้ามาในลักษณะที่ตอนนั้นตัวคุณน่ะกำลังที่คิดสันโดษแล้ว คิดสันโดษ ชีวิตบั้นปลายเนี่ย ฉันจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ แล้วเดี๋ยวฉันก็จะวางอนาคต ทำอะไรไว้ให้เพียบพร้อมทุกอย่าง แล้วเดี๋ยวฉันก็จะจากไปอย่างสงบอะไรเงี้ย ไม่ต้องเลย อย่าเพิ่งจากไปไหน มาใช้ความสุขที่เหลือตรงนี้ก่อน เกิดมาทั้งทีแล้วนะ ต้องมีความสุขให้ครบก่อน แล้วค่อยจากไป <laughs> คนที่จะเข้ามาจะเป็น The Magician จ้า เป็นคนที่ดีคนหนึ่งอะ ไม่ใช่คนเลวหรอก The Magician อะ Infinity อยู่บนหัว คิดเป็นอะไรเป็น ไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบ มีแต่จะเข้ามาสอนคุณให้รู้จักว่ารักแท้เป็นยังไง ให้รู้จักว่าการให้เป็นยังไง การรอคอยเป็นยังไง นะ รอคอยกับสิ่งที่ใช่ การอดทน แล้วก็เฝ้ารอแบบไม่ได้ใจจดใจจ่อ แต่เป็นการรอในลักษณะที่รักตัวเอง และช่วงจังหวะนั้นชีวิตคุณก็ดีด้วย เห็นไหม แต่ตัวคุณก็จะคงจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักแล้ว เป็นที่ตั้งในเวลานั้นน่ะ คุณจะมองไปถึงในเรื่องของตัวเองซะเยอะซะเยอะจนไม่มีเวลา แต่ความสัมพันธ์อันเนี้ย เขาจะเข้ามาในรูปแบบเป็นเพื่อนกับคุณก่อน เข้ามาเพื่อพูดคุย ถามไถ่กัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนคนนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับใครสักเท่าไหร่นะ วันๆเขาก็จะวิ่งตามแต่มอเตอร์ไซค์อ่ะ เป็นบ้าอะไร วิ่งตามความฝันไง หมายถึงว่าเป็นคนขยัน อย่างนั้น แล้วก็เคยผ่านช่วงรันทดของชีวิตมาละ ผิดหวังเสียใจรักคุด มาเรียบร้อย จะไม่มีคำว่าเสียใจอีก เพราะเขาจะหนักแน่นแล้วก็มั่นคงว่าถ้าเขาจะมีความรักครั้งใหม่ ซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเขาจะมีหรือไม่มี แต่เขาได้ บัญญัติไว้ว่าเขาจะไม่อยู่ในจุดเดิม จุดที่จะต้องไปนึกถึงความรู้สึกแย่ๆแบบนั้น เขาชำระล้างจิตใจ เพราะเขาอยากที่จะไปสู่จุดที่ดีกว่า นั่นก็คือจุดที่มันปรับ balance ของชีวิตได้ เขาอาจจะรู้จักการฮีลตัวเองด้วยตัวของเขาเอง สิ่งแรกตอนที่เขาเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เขาก็ออกมาในลักษณะที่หาจุดยืนของตัวเองก่อน 1 ในชีวิตนี้ ความรักไม่ดีเนี่ย และหลังจากนี้อะไรที่ดีอยู่ เก็บมาทำก่อน ไปต่อในเรื่องของตัวงานแล้วก็เม็ดเงิน เขาให้ความทุ่มเทกับตรงนี้มาก จนกระทั่งเขามีชื่อเสียง หรือเขาเป็นคนที่อยู่ในวงการของสื่อออนไลน์ก็ได้ หรือเขากับคุณน่ะอยู่ไกลกัน แล้วก็ มาเจอกัน มีเรื่องงานมาเกี่ยวข้องหรือดีลกัน จนตัวเขาคลายเหงาได้ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า ก็คุยในรูปแบบของ ตัวงาน เพราะคุณ ไม่ได้มีใจในเรื่องความรัก คุณต้องการ ทำธุรกิจของคุณให้ไปถึงจุดหมายปลายทางไปโกร ไปไกลๆอย่างนี้นะ เพราะคุณ ไม่อยากที่จะเสียใจกับความรักอะ แต่เขาจะมาขัดขาคุณไม่ให้คุณไปถึงจุดนั้นก่อนหรอก มันจะต้องมีเรื่องความรักเข้ามาแทรกก่อนอีกแล้ว แล้วไง คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนกับตัวคุณจะจบกับความรัก ไม่ขอลองแล้ว ไม่ขอลอง ไม่คาดหวัง ไม่คิด เบื่อเซ็ง เขาจะมาเริ่มต้นใหม่ มาเป็นความรักครั้งใหม่ ในรูปแบบที่ชัดเจน จะไม่ต้องทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายใจ หรือรู้สึกว่า มันซับซ้อนเกินแก่การที่จะไปต่ออะไรอย่างนั้นน่ะ ในสิ่งที่คุณเกลียดน่ะ ความสัมพันธ์ที่ มาหายหายผุบผุบโผล่โผล่แบบนินจาแบบนั้นน่ะ คุณจะไม่ได้เจอแล้ว เพราะคนคนนี้ถึงแม้เขาจะอยู่ไกล แต่เขาจะมาในลักษณะที่สม่ำแล้วก็เสมอกับคุณน่ะ มาเพื่อสานต่อกับคุณ แล้วเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณยังไงไม่รู้ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากเป็นผู้ให้กับคุณน่ะ เขาอาจจะให้ความรู้คุณ เพื่อให้คุณไปต่อยอดในเรื่องของการงาน แล้วเขาก็อยากที่จะมีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงกับคุณแบบนั้นน่ะ ไปนานๆ ไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นอะไรต่อไปในอนาคต แต่รู้ว่าในอนาคตคุณและเขาอ่ะ มันจะมีบางอย่างธุรกิจที่ร่วมกัน มีการดีลกันจนกระทั่งกลายเป็น Two of Cups นั่นเอง จากคนที่ไม่อยากที่จะมีความรักแล้วคือคุณ มีความรู้สึกประสาทแดกกับความรักมามากแล้ว จะอยู่ในจุดที่เก็บเงินสร้างตัวเองเพื่อตัวเองไม่สนใจ แต่ถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่กับใครแล้ว คุณจะต้องเป็นไปแบบนั้น ไม่ได้บังคับ ไม่เป็นก็ได้ แต่เป็นก็ดีนะ <laughs> เพราะเขาเป็นคนที่อบอุ่นมากๆ ไพ่พระมีเรื่องการบุญการกุศลเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเขาเป็นคนที่เคยทำบุญร่วมสร้างกับคุณไว้น่ะ เขาจะมาทวงสัญญาแล้ว คุณจะต้องลองรักอีกสักครั้งหนึ่งนะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา เขาจะเข้ามาในวันที่ตัวคุณคิดถึงเขา เขาจะไม่หายไปจากคุณในเวลาที่คุณต้องการกำลังใจ เขาจะอยู่ข้างหลังคุณ คอยดูแลคุณ ไม่ให้คุณจะต้องถูกใครทำร้าย ลับหลังหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนเนี้ยนะ จะมีความผูกพันกันมากๆ แรกๆก็ไม่อยากคุยด้วยหรอก เบื่อรำคาญ คุยแต่เรื่องงาน ฉันก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างนั้น แล้วก็คุณก็จะบ้างานมาก ก็คุณก็จะรักตัวเองมากๆ แต่สุดท้ายท้ายสุด ความพยายามของเขาก็ส่งผลต่อคุณนั่นแหละ ก็คือเดวิล มันมีความผูกพันกันทางกายทางใจบางอย่าง มันเป็นสัญญาณบางอย่าง หรือสัญญาบางอย่างที่มันติดตามกันมาเนอะคุณจะได้พบกับสิ่งที่ใช่ในวันที่ใช่ พลังงานที่มันไม่ดี เดินออกมาแล้วก็เดินออกมาให้ตลอดรอดฝั่ง ไปสู่สิ่งที่สว่างมากกว่า สิ่งที่เป็นความทุกข์เอาไปทิ้งซะในขยะแห้ง ขยะเปียกก็ว่าไป อย่าคิดมากนับตั้งแต่นี้ เพราะสิ่งดีๆกำลังเข้ามาแล้ว Temperance ปลดปล่อยวิญญาณ ความรู้สึก ชำระล้างจิตใจให้สะอาด สิ่งที่ดีจะได้เข้ามาได้ไง เข้าใจยัง เดี๋ยวเปิดเสริมให้ ให้ไพ่นำทางคุณหน่อยว่าคุณจะทำยังไงต่อไป นี่ไง การได้ออกเดท มีความคิดถึงด้วยใจอันสุดซึ้งเนี่ย ในอนาคตคุณจะได้อยู่โมเมนต์เนี่ยนะ เพราะตัวคุณเป็นคนที่มี sex appeal สูง จะมีเสน่ห์อีกครั้งหนึ่งแบบแพรวๆมาก เพราะคุณกลับมารักตัวเอง แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจคนอื่น แต่ก่อนสนใจคนอื่นมาก จนลืมสนใจตัวเอง ภายในตัวคุณจะเป็นฮีโร่นะ มีความเข้มแข็งและตื่นรู้ หลังจากที่คุณชำระล้างจิตใจได้ มันอยู่ในช่วงของการ transformer คุณจะเปลี่ยนถ่าย ไปสู่จุดที่ใช่แล้วไง ความเบื่อหน่าย ความที่ไม่สนใจย้ำคิดย้ำทำเก่าๆมันจะหลุดไป ความโมโหอารมณ์สองขั้วก็จะหายไป ต้องเปลี่ยนตัวเองนะ แล้วคุณก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมากมายธุรกิจนะ จนไม่มีเวลาว่างเชียวนะ การรอคอยอย่างใจจดใจจ่อด้วยความหวังมีความตั้งใจ คนคนนี้เวลาเขาได้ดีลกับคุณแล้ว เขาก็อยากดีลกับคุณอีก อยากพูดกับคุณอีก อยากเห็นคุณอีก เรื่อยๆนะ เขาอาจจะค่อนข้างที่จะเงียบในช่วงแรก เพราะเขายังไม่ค่อยกล้าพูดกับคุณ แต่คุณและเขาจะสื่อสารกันได้ทางโทรจิต จะเป็นการอ่อนโยนแล้วก็ทนุถนอม การยอมรับในความแตกต่างแล้วก็เข้ากันได้ เป็นการที่ได้พบเจอความรักอีกครั้งหนึ่งอ่ะ จะเกิดอาการเขินอายดีใจได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยคราวนี้ และสุดท้ายท้ายสุดมันจะกลายเป็นรักแรกพบ การเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบสวยงามแบบนี้ดูซะ จะไม่มีละในเรื่องราวอะไรเก่าๆนะคะ มันจะมีแต่คำว่าดีแล้วก็ดี ไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่า มันปลอดภัยนะที่คุณจะรักน่ะ จะไม่ลองหน่อยเหรอ ลองไหม Pay attention to the red flag เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณมา ติ้งตอง ติ้งตอง very soon อีกไม่นานเนี่ย อีกไม่นานดูไว้นะ ท่าแบบเนี้ย <laughs> มาจากการร้องขอไง ที่คุณเคยร้องขอไว้อะ แล้วก็คุณเคยบอกว่าคุณจะถวายไข่กี่ฟองก็ไปจัดการซะนะ คุณจะได้มาเฟิร์สกันแบบเนี้ยนะ ถูกอกถูกใจไง จะได้เรียนรู้กันด้วย แต่บางครั้งอาจจะข้ามขั้นตอนไปนิดหน่อยก็ช่างมันเถอะ ถือว่าเป็นกำไรชีวิต You deserve love คุณเป็นคนดีนะ คุณจะได้รับความรักที่ดีๆ จากคนที่ดีๆเท่านั้น ฮันนีมูนแสดงว่าคุณกับเขาอยู่ไกลกัน มีแม่น้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะอยู่ในฝั่งนี้ เขาอาจจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ รักข้ามคลอง อ๋อไม่ใช่ หมายถึงว่าต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัด Wedding พอเหอะจบ เดี๋ยวใต้สำรับเป็นอะไรก็ไม่รู้น่ากลัว ถือว่าดีแล้ว อันเนี้ยสวย อ่ะ ใต้สำรับก็ดี Soulmate อันเนี้ยแหละ จะเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ จะเป็นอะไรที่ใหม่ๆนะ คุณจะต้องชำระล้างจิตใจซะ อย่าลืมนะที่บอกเอาไว้อะนะคะ ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญละนะคะ ของก็มีขายเหมือนเดิม รายละเอียดใต้ description ด้านล่างนะคะ โปรของตัวสมัครเป็นสมาชิกก็มี2ราคา 50 บาท 100 บาท ให้ Super Thanks Super Sticker ได้ หลายคนก็ให้มาแล้ว จะน้อยหน้าเขาเหรอ จะไม่ให้เหรอ ให้เถอะ จะได้ไม่น้อยหน้าเขาไง แล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ เพราะทุกช่องทางที่สนับสนุนแพน แพนก็นำไปทำบุญอยู่แล้วแหละ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ รักๆนะทุกคน